วันนี้เราชวนคุยกันเรื่องสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศนะคะ พื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มจังหวัดเชียงราย เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยได้ยินได้เห็นในหน้าข่าวบางท่านอาจจะเคยแวะเวียนไปเที่ยวแล้วนะคะ เวลานี้เวียงหนองหล่มกำลังได้รับผลกระทบจากโครงการที่เข้าไปในพื้นที่ จากคนที่เข้าไปใช้ประโยชน์ค่ะแต่อีกด้านหนึ่งคนท้องถิ่นกำลังพยายามค้นหาต้นทุนใช้ต้นทุนที่มีฟื้นวิถีชุมชนควบคู่กับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้นะคะ วันนี้เราจะขยายภาพที่เวียงหนองหล่มให้ได้ชมค่ะ เวียงหนองหล่มเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมีขนาดราวๆ 15,000 ไร่นะคะ เวลานี้อยู่ในความดูแลของ 3 ตำบล คือตำบลจันจว่า ตำบลท่าข้าวเปลือก และตำบลจอมสวรรค์ของอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย และอีกหนึ่งตำบลก็คืออยู่ในความดูแลของตำบลโยนกในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่นี่นอกเหนือจากเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ และอีกหนึ่งส่วนคือเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงควายมากที่สุดในแถบนั้นเลยนะคะ เรียกว่ามากที่สุดในภาคเหนือก็คงจะไม่ผิดค่ะ ล่าสุดมีการปักหมุดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถานการณ์พื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่มต่อการเลี้ยงควายในพื้นที่ คุณเติ้ลนักข่าวพลเมืองรายงานภาพนี้เข้ามาค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นฝูงควายบริเวณเวียงหนองหล่ม แต่ภาพที่เราเห็นคือฝุ่นความแล้ง และพืชในพื้นที่ที่ แทบจะไม่มีเลยนะคะ เรื่องนี้กระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในพื้นที่ค่ะ เพราะว่าควายที่เวียงหนองหล่มจำเป็นที่จะต้องกินหญ้ากินวัชพืชที่ขึ้นบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำแต่เวลานี้สถานการณ์ในพื้นที่ค่อนข้างจะแล้งค่ะความสมบูรณ์ในพื้นที่เปลี่ยนไปนะคะ นั่นส่งผลต่ออาหารควาย และส่งผลให้ต้นทุนทางการเกษตรของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายเพิ่มมากขึ้น ลองฟังเสียงจากพื้นที่ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เฮาเลี้ยงควายบัดเดียวมันบ่มีตีกินน่ะผลกระทบมันหนักอ่ะ
เดือดร้อนอย่างไร อ่า
ทั้งราชการทั้งรัฐเปิ้นมาอู้กันก็ เรื่องเก่าเรื่องเดิมเนาะมาอู้เป็นซ้ำซากอันเก่าเนาะ
อืม
ประชุมกันใน 2-3 รอบบางเตื้อก็
อ่า
5-6 รอบ กว่าจะได้อ่ะ
อ่า
ได้แต่ละอย่างนี่โอ้ยุ่งยากขนาดอ่ะ
อืม
ไข่ท่อแล้วบัดเดียวนี่บ่ใครเอาอย่างสักอย่าง
อืม
แล้วบัดเดียวนี่ควายก็เริ่มผอมละตายก็มีควายน้อยนี่เริ่มตายกันตรงเนี้ย
อืม อืม
มาอู้กันประชุมกันก็อย่างเก่าอย่างเดิมมันบ่ถึงเรื่องไปถึงกระทรวงถึงบ่อย่างสักอย่างไปจบที่จังหวัดเชียงรายเนาะเรื่องมันน่ะ
อืม แล้วก็บ่มีใครสนใจแล้วนะ
ใครสนใจเรื่องแบบว่าปัญหาเล็กน้อยของเกษตรกรอ่ะ
การใช้จ่ายในวันนี้เป็นอย่างไรของครับ
โอ้แย่จะแย่ขนาดเจ้าจะใจ เฟืองสตางค์ขนาดเลยกะข้าวโพดเริ่มขึ้นราคาแล้วเจ้า
อืม อืม
อู้ซื่อๆว่าการน้ำมันน่ะ4วันพันตายตัวแล้วเจ้าเพราะมันไปไกลเนาะแล้วก็ กากข้าวโพดเนี่ยลำละ150แล้วเจ้าเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วมีวี่แววว่าจะขึ้นราคาแหม
อืม
เจ้าถ้าเราไปคนเดียวก็บ่ลุกเนาะต้องจ้างคนงานไปตัว
อืม
อย่างน้อยก็200อะเจ้า
อืม
ดิมดีเปิ้นเอามาซ้ำ
อืม
จะเอาวัน300ก่อน
อืม
เจ้าเราเลี้ยงไปแค่ว่าให้เขามีชีวิตไปวันๆ
อืม
เจ้าแล้วก็รายได้เรามี
อืม
น้อยมากเจ้า ตักตากขี้ควายแต่วันนี้ก็ได้ขายบ่ได้ขายเดี๋ยวนี้มีหันไป300แกนยังไม่ได้ออกเลยเจ้า
อืม
เจ้าเรามีแค่แต่เอี้ยเจ้ารายได้เจ้าส่วนมากรายจ่ายถึงวันเจ้าใช่
อืม อืม
เปิ้นอยู่มาเป็น200-300กว่าปีอะ ถ้ามีโครงการนี่มันก็บ่กระทบอย่างสักอย่าง ถ้าไปตั้งหน้ามันเข้า 4-5 เดือนถึงฤดูฝนนี่จบ ควายนี่มีที่กินสักตีเลยเดี๋ยวนี้ แล้วประเดี๋ยวเปิ้นขุดอ่ะขุดแล้วมันไปมีหญ้ามันจะอยู่จากหนองที่ลาบมาเป็นดอยอ่ะ ถ้าไฟติ่มเจอเขาลองเข้ามาดูเขาเลยเว้งหนองลมมาเดี๋ยวนี้นะ จะ
เนี่ยอีเฮาก็ฮู้แล้วนี่เนาะน่ะมันจะมียาแล้วเนี่ย
มันจะมีอย่างสักอย่างขุดมา 2-3 ปีก็พอดินแดงปลึงอ่ะ
ตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่ต้องซื้อหญ้าซื้อข้าวโพดเพื่อที่จะไปเลี้ยงควายนะคะซึ่งรายได้หลักของเกษตรกรในพื้นที่ก็มาจากการขายปุ๋ยคอกแล้วก็ขายควายซึ่งตัวเต็มวัยแล้วตอนนี้แทบจะไม่มีรายได้เพราะยากมากเลยค่ะที่ควายหนึ่งตัวจะโตเต็มวัยได้เพราะต้นทุนมันสูงขึ้นมากๆนะคะและเพราะความเดือดร้อนที่วันนี้มาตรการการช่วยเหลือยังไปไม่ถึงล่าสุดเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่นเชียงรายสนทนาลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่นและหน่วยงานภาครัฐค่ะไปเปิดเวทีคุยกันร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะเพื่อจะฟังเสียงฟังความเดือดร้อนจากเกษตรกรในพื้นที่ภาพเวทีที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้น 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ และนี่คือภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะไปคุยกันแบบ on location ในพื้นที่เลยค่ะบริเวณนี้คือตำบลจันจว้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเวียงหนองหล่มทางด้านสภาเกษตรกรได้มีการประสานกรมปศุสัตว์ลงพื้นที่รับฟังปัญหานะคะคุยกันเรื่องอาหารควายที่ขาดแคลนทำให้หลังจากนี้จะมีการจัดประชุมหาแนวทางแก้ไขร่วมกันและจะมีมาตรการร่วมกันในระยะยาวด้วยค่ะอย่างที่แฟนเกริ่นไปค่ะการเลี้ยงควายเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในพื้นที่เวียงหนองหล่มมาอย่างยาวนานนะคะ ปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ปางควายบริเวณเวียงหนองหล่มมีอยู่3จุดด้วยกันอยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพนะคะปางควายที่เวียงหนองหล่มอยู่ตรงไหนกันบ้างถ้าเราโฟกัสในพื้นที่ชุ่มน้ำเวียงหนองหล่ม นี่คือภาพโดยรวมของพื้นที่ค่ะ จุดที่ 1 ปางควายอยู่ที่บ้านดงต้นยางที่อำเภอแม่จัน จุดที่ 2 อยู่ที่บ้านป่าสักหลวงอำเภอแม่จันเหมือนกันค่ะ และจุดที่ 3 อยู่อำเภอเชียงแสนนะคะ ที่บ้านห้วยน้ำรากสำหรับตำบลจันจว่าซึ่งเป็นพื้นที่เลี้ยงควายที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ถูกยกให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ควาย การเลี้ยงควายที่นี่เป็นการเลี้ยงตามธรรมชาติค่ะ ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นความร้อนความแล้งที่เกิดขึ้นกับเวียงหนองหล่มกระทบต่อพื้นที่การเลี้ยงควาย เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามค่ะคุณผู้ชมได้ยินแฟงพูดคำว่าพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ตั้งแต่ต้นรายการคำถามคือว่าอยู่ใกล้พื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่อย่างเวียงหนองหล่มแต่ทำไมยังแล้งอาหารควายยังได้รับผลกระทบ